รับเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งคัน Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า X Series หล่อๆ สี่ ประตูเกียร์ออโต้มาพร้อมใช้ ไม่น้อยๆ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะ พลาดไม่ได้นะคะ พลาดไม่ได้จริงๆคันนี้ย้ำอีกทีคือพลาดไม่ได้แน่ๆ ลูกค้าขาลูกค้าขาสาวก Isuzu นานๆจะมีเข้ามาทีนะจ๊ะนานๆจะมีเข้ามาทีหล่อๆแบบนี้สีดำแบบนี้นะคะ X Series ด้วยอีกต่างหากโอ้โห รุ่นนี้หายากนะจ๊ะรุ่นนี้หายาก ไม่แค่สี่หมื่นหาได้ที่ไหนหาได้ที่นี่นะจ๊ะลูกค้าขาลูกค้าขาลูกค้าท่านใดสนใจนะ อย่าลืมนะ ติดต่อทักเข้ามาเลย รีบๆนะคะ รีบจับรีบจองเป็นเจ้าของกันได้นะคะ เดี๋ยวจะพาดูรายละเอียดด้านใน รายละเอียดด้านนอกนะคะ ดูความคุ้มค่าสมราคาโอ้โอลืมแจ้งราคาไปเลย หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟังไม่ผิดนะจ๊ะ ลูกค้าจ๊ะไม่ต้องดาวกระซิบออกได้ทุกอาชีพด้วยนะคะอ่ะเรามาดูนะคะในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันเลย ดูให้จบในคลิปเต็มนะคะ รีบจับรีบจองไวๆนะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยจ้า มามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ เรามาดูรายละเอียดของน้องกันนะคะ ขอเรียกว่าน้องแล้วกันเนาะน้องสุดหล่อของเราน้อง X Series ของเราเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตัวไม้นะคะ ตัวไม้ไม้เราไม้แท้นะคะ ขออนุญาตพูดถึงนอกเรื่องนิดนึง ไม้แท้ไม้แท้ สี่หมื่น หาได้ที่ไหนปี ยี่สิบเอ็ด ด้วยราคานี้ หันครึ่งจากราคาป้ายแดงค่ะ หันครึ่งจากราคาป้ายแดงเงินดาวไม่ต้องวางด้วยนะคะ ไม่ต้องหาเงินดาวเก็บเงินไว้ทำอย่างอื่น เก็บเงินไว้ไปประกอบอาชีพเพิ่มเติมดีกว่า นี่มาดูค่ะ มาดูในส่วนของไฟหน้าเห็นไหม ในไฟหน้าไฟโปรเจคเตอร์ตามสไตล์ Isuzu นะคะ กระจังหน้าเห็นไหมเอกลักษณ์ของเขามาพร้อมกับตัวหนังสือโลโก้สีแดงมาจากโรงงานไม่มีเปลี่ยนนะคะ อ่าเห็นไหมคะ ลายเป็นลายเอกลักษณ์ใครเห็นใครรู้ใครเห็นใครมองดูรู้ว่ารุ่นนี้ X Series แน่นอนนะคะ เป็นรุ่นของเอกลักษณ์นะคะ เอกลักษณ์ของเขาเราสามารถมองออกนะคะ นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไฟหล่อๆเท่ๆไฟตัดหมอกมีมีให้ที่ไหน มีเฉพาะ X Series เท่านั้นนะย้ำโอ้โห limited สุดๆ ราคาดีสุดๆนะคะ กระจังหน้าสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ กระจังหน้าสีเดียวกันกับตัวรถก็คือสีดำตัดกับสีแดงโลโก้เดิมๆนะคะ ลูกค้าจ๋าจองนะคะ จองคันนี้ได้คันนี้ขอย้ำจองคันนี้ได้คันนี้แต่งมาให้เรียบร้อยหล่อๆไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงไฟนะคะ เห็นไหมไม่มีรอยเหลืองไม่มีแตกลายงาไม่มีคราบใด ๆ ทั้งสิ้นยังใสอยู่เลยนะคะ ซื้อรถมือสองแต่ได้เหมือนรถสภาพใหม่ได้เหมือนรถป้ายแดงมีที่ไหนเงินก็แทบไม่ เงินก็ใช้น้อยนะคะ หรืออาจจะไม่ได้ใช้เลยก็ได้ แต่ลูกค้าจ๋า ต้องจับต้องจองให้ไวนะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจต้องจับต้องจองให้ไว ดูดูค่ะดูดูรอยนะคะ ดูรอยผสานดูรอยต่อนะคะ แนบชิดสนิทกันนะคะ ไม่มีดุ้งไม่มีอ้าแน่นอนพี่จ๋าดูเหลี่ยมดูคมนะคะ ดูเหลี่ยมดูคมสีดำปกติ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขาเราเห็นชัดเจนนะคะ สีนะคะทุกชิ้นเสมอกันไม่มีสีโดดไม่มีสีด้านนะคะ นั่นสันนิษฐานได้เลยนะคะ ว่าน้องไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ในสัญลักษณ์ค่ะ สัญลักษณ์แบบ limited นะคะ เฉพาะรุ่นของเขานะคะ รุ่นนี้รุ่นนี้ เราเห็นไกลๆมองไกลๆรู้ได้รู้ได้เลยนะคะ ว่าเราขับรุ่นอะไรอยู่ นั่นก็คือ Isuzu X Series ของเรานะคะแม็กนะคะแม็กดำนะคะแม็กดำนะคะรมมาแล้วจากโรงงานแม็กแท้แน่นอนไม่มีเปลี่ยนแน่นอนนะจ๊ะดูเห็นไหมคะยางนะคะยางยางยังได้ยางปีใหม่ๆ Bridgestone ให้เรียบร้อยใช้งานได้ยาวๆนะคะ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ตัวยางนะคะยางยางยางขอบสิบแปดนะคะยางขอบสิบแปดอ่ะ เข้ามาด้านใดนิดนึงนะคะให้ดูกันชัดๆเลยให้ดูกันชัดๆเลยนะจ๊ะเห็นไหมคะโช้คนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสัญลักษณ์อะไรที่มีมาจากโรงงานเราไม่โกหกนะคะนี่ ให้ดูกันชัดๆนะคะจุดสีเรียบร้อยนะคะไม่มีหายนะคะเหมือนเดิมนะคะ โรงงานทำมาให้ยังไงยังเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีจุดไหนที่จะมีการเปลี่ยนการแปลงเลยกระจกมองข้างไฟเลี้ยวมาให้พร้อมนะคะติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะคะปกติเราซื้อป้ายแดงเราอาจจะได้แค่รถเปล่านะคะแต่ของเรานี่คิ้วกันศาสตร์ก็มีนะคะฟิล์มก็ให้มาเรียบร้อยกันลายมือจับติดมาให้เรียบร้อยรุ่นนี้เป็นกุญแจแบบ smart keyless แล้วนะคะกุญแจอยู่กับตัวเรากดเปิดได้เลยกดล็อกได้เลยนะคะโอ้โหสุดยอดสุดจึ้งเลยแอบสุดจึ้งสุดๆนะคะเม็ดอาร์คนะคะมีไม่ให้ครบนะคะรอยตรงไหนนะคะสัญลักษณ์ตรงไหนที่มาจากโรงงานเห็นไหมคะไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวไม่มีเพี้ยนนะคะโครงสร้างประตูยังอยู่ครบครบนะคะไม่มีการดัดแปลงแน่นอนไม่มีการทำมาแน่นอนให้ดูชัดๆนี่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 ให้ดูซอกให้ดูหลืบชัดๆกันเลยนะจ๊ะ ว้าวนะคะเดินได้สีแดงด้วยนะคะเบาะหนังแบบ soft touch ด้วยเปล่าใช่แล้วถูกต้องนะคะอ่ะมาดูมาดูมาดูสภาพภายในกันบ้างดีกว่าเห็นไหมคะสภาพภายใน เหมือนใหม่มากนะคะสภาพแบบ สภาพแบบเก๋ๆอ่าตรงนี้เห็นไหมเลิศนะคะที่เก็บของเก็บ เก็บเอกสารเล็กๆน้อยๆได้นะคะ อ่ะขึ้นมาดูข้างบนกัน นี่เห็นไหมคะ สภาพแบบว่านี่มี cool box หรือเปล่ามี cool box ด้วยหรือเปล่า อ่ะมาดูช่องเก็บของค่อนข้างที่จะได้หลายช่องนะคะบอกแล้วนี่เห็นไหมยังมีคู่มือรถติดมาด้วยเลยนะคะเอ่อคู่มือการใช้งานการรับประกันของรถนะคะติดมาปกติต้องป้ายแดงแล้วถึงจะได้แบบนี้พวงมาลัย multifunction ให้เรียบร้อยนะคะปุ่มสตาร์ทแบบ push start นะคะ แอร์นะคะแอร์มีมาให้เรียบร้อยนะนี่นี่นี่น่าจะเป็นแอร์แบบ แอร์ออโต้ นะคะ เดี๋ยวเราว่าเดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว้าว เกียร์เขาค่อนข้างจะสวยนะ เกียร์ของ Isuzu เห็นไหม เกียร์อัตโนมัตินะจ๊ะ เกียร์อัตโนมัติขับไกลๆ เดินทางไกลในช่วงเทศกาลไม่ต้องห่วงไม่ต้องปวดน่องปวดขา ขับกระบะเดี๋ยวนี้เขาก็มีออโต้นะจ๊ะ อ่ะ มาดูมาดูมาดูกันมาดูกันมาดูกันมาดูในส่วนต่อไปกันบ้างดีกว่า ส่วนของเบาะนะเห็นไหม ทุกอย่างนะคะ ทุกอย่าง limited ทั้งนั้นเฉพาะรุ่นทั้งนั้น ยังนุ่มยังตึงยังใหม่กลิ่นใหม่ยังอยู่อยู่เลยนะคะ ไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยขาดแน่นอน พี่จ๋าลูกค้าจ๋าน่าซื้อน่าใช้กันมากๆน่าซื้อน่าใช้กันมากๆจ้ะอ่ะมาดูในส่วนของผู้โดยสารกันบ้าง นี่เลย ให้ดูกันคร่าวๆให้ดูกันแบบว่าเป็นน้ำจิ้มนะคะ ถ้าสนใจทักมาสอบถามรายละเอียดอยู่ได้เลยนะคะ มีคันเดียวย้ำนะ มีคันเดียวด้วยนะ อีกคันสีขาวโดนจองไปแล้ว คันนี้สีดำเพิ่งเข้ามาใหม่ แอร์แยกด้านหลังสำหรับผู้โดยสาร ไม่ต้องห่วงความเย็นทั่วถึงกระจายกันถึงแน่นอนนะคะ สามารถปรับได้ด้วยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ยังตึงๆอยู่เลย ไม่มีหย่อนไม่มีอ้านะคะ แล้วก็ ที่ห้อยของใช่ไหม ตรงนี้คือที่ห้อยของอ่าเห็นไหมคะนี่ดูแลใส่ใจทุกการใช้งานจริงๆของเขานี่ของแท้แน่นอนมีการเนี่ย เวลาที่เราจะ ลงจากรถอะไรอย่างนี้มีที่จับให้ด้วยนะคะ มาดูส่วนต่อไปโอ้โหนี่ไงหล่อๆเลยด้านหลังมี roll bar มาให้เรียบร้อยพร้อมกระบะ liner นะคะสติกเกอร์นะคะไม่มีรอยฉีกไม่มี รอยแกะใดๆทั้งสิ้นยังอยู่ครบๆเต็มๆนะคะครอบไฟท้ายมาให้เรียบร้อยนะคะสัญลักษณ์โอ้โหนี่ไงอุปกรณ์นะคะมาจากศูนย์แน่นอนเลยของแท้จากศูนย์จากโรงงานแน่นอนตัวหนังสือไม่ได้มีซื้อมาเปลี่ยนนะคะใหม่ๆเลยนะคะตัวนี้มาพร้อมกล้องถอยด้วยมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะมีกล้องมองหลังให้ด้วยทะเบียนกรุงเทพมหานครรุ่น X Series ไฟสวยๆไฟเก๋ๆไฟยังแบบว่าใสๆอยู่เลยไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ อ่าถ้าลูกค้านะคะถ้าลูกค้านะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจเนาะสนใจอย่าลืมติดต่ออยู่เข้ามานะเบอร์นี้เลย add ไลน์ก็ได้ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ add เข้ามาเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเปิดห้องเครื่องให้ดูกันบ้างดีกว่าเครื่องของน้องนะคะใหม่ๆเดิมๆนะคะไม่มีการยกไม่มีการกลับสีกรอใหม่ไม่มีแน่นอนเกียร์ไม่มีแน่นอนนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะเดี๋ยวมาดูส่วนต่อไปมาดูส่วนของตัวเครื่องบ้างดีกว่านะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะพาพี่ๆไปดูตัวเครื่องเพื่อประกอบการตัดสินใจเนาะถ้าสนใจอย่าลืมนะติดต่อได้ทุกช่องทางที่ให้ไว้นะคะเห็นไหมเห็นกุญแจน้องไหมคะนี่กุญแจกุญแจ มีให้เรียบร้อยนะคะอ่ะมาดูส่วนต่อไปนะคะมาดูส่วนต่อไปกันดีกว่าจ้า อ่ะเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ มาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ น้องนะคะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะคะ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เป็นเครื่องของ Isuzu แท้ๆนะคะ ไม่มียกนะ เครื่องเดิมๆนะคะ สภาพเดิมๆ ของเหลวไม่มีเยิ้มเครื่องแห้งๆ สะอาดๆนะคะ เห็นไหมจ้าเห็นไหมจ้าให้ดูชัดๆเนาะทุกอย่างนะคะทุกอย่างนะคะไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ แน่นอนนะคะ ไม่มีรอยประแจนะคะ เห็นไหมคะให้ดูชัดๆเลย พี่ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ รถใหม่ขนาดนี้ไม่น้อยไม่น้อยใช้น้อยขนาดนี้นะคะ ไม่มีเข้าหน้ามาแน่นอน มาดูกันต่อไปเลยนะคะ นี่ดูให้ครบๆกันไปเลย แผ่นกันความร้อนยังอยู่เต็มอยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบนะจ๊ะไม่มีเปลี่ยนไม่มีแปลงไม่มีจัดตำแหน่งใหม่น็อตไม่มีน็อตใหม่แน่นอนสีเดียวกันกับฝากระโปรงเห็นไหมจ๊ะยังอยู่ครบๆเลยสติกเกอร์รับประกันทุกอย่างจากศูนย์มีมาให้ครบนะจ๊ะพี่จ๋าอ่ะถ้าสนใจนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาเลย ทักแชทเข้ามาเลย ได้มาทุกช่องทางเดี๋ยวจะ ลงเบอร์ติดต่อลงช่องทางไว้ให้ถ้าสนใจนะคะ สนใจนะคะ สนใจคันนี้รีบจับรีบจองเป็นเจ้าของกันได้เลยอ่าใน วันนี้นะคะถ้าอิ๋วพูดหรือให้ข้อมูลด้านใดไม่ครบขอขอประทานอภัยด้วย แล้วอย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ทราบนะคะ รถเข้าใหม่การอัปเดตรถแต่ละรุ่นเผื่อว่าจะมีรุ่นที่พี่สนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่สุดท้ายนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ